สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องมาม๊ามิกิโกะนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าเพื่อนๆนะคะเผื่อมีข้อแนะนำดีๆนะคะ จากประสบการณ์ของมาม๊าตั้งแต่เด็กจนโต ประสบการณ์มามีมากเลยนะคะ นอกจากจะเสื้อผ้าที่เราทำขายอยู่ทุกวันนี้มาประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงลูก การเลี้ยงหลานมาม๊ามีหลานถึงเก้าคนนะคะ มีลูกถึงสี่คน ไม่ว่าจะดูแลบริษัท จะดูแลลูกน้อง ดูแลครอบครัว ดูแลสามีมาม๊ามีความชำนาญแล้วก็ถนัดไม่ว่ากับข้าวนะคะ หรือว่าไม่ว่าอาหารเกี่ยวกับสุขภาพหรือการแต่งตัวออกงาน งานที่เหมาะสมกับเสื้อผ้ามาม๊าถนัดนะคะมาม๊าตอนนี้อายุเจ็ดสิบแล้ว
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบแล้ว
แต่มาม๊าไม่เคยปล่อยตัวให้แก่มาม๊าทำงานแปดชั่วโมงเท่ากับพนักงานทั่วไป แต่มาม๊าสามารถบริหารทุกอย่างให้เข้าล็อกเข้ารอย เพราะฉะนั้นก็อยากจะเอาสิ่งดีๆที่มาม๊ามีประสบการณ์มาทั้งหมดเนี่ยมามอบให้กับน้องๆหรือท่านผู้ชมทางบ้าน ก็มีข้อแนะนำเสื้อผ้าของเราเนี่ยจะมีหลากหลายยังไงก็ตามแต่เราสามารถ mix and match ได้นะเราไม่ไม่จำเป็นต้องใส่เฉพาะชุดนั้นนะคะ เราสามารถนำเสื้อตัวนี้ไปใส่กับกางเกงตัวนั้นแล้วสีก็ไม่ต้องเจาะจงว่าต้องให้เหมือนกัน ถ้าเผื่อเราแต่งตัวเป็นแล้วเรากล้าแต่งตัวเนี่ยนะคะสีอะไรก็ตามแต่ที่เรามีในตู้เราสามารถทำให้มีมูลค่าได้ทั้งหมดเลยค่ะ อย่างมาม๊าเนี่ยนะคะมีเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยมาสามารถใส่ไปใส่มาไม่จำเป็นต้องใส่ตัวเดียว ในเสื้อหนึ่งตัวหรือกางเกงหนึ่งตัวเนี่ยนะคะเราสามารถใส่ออกมาแล้วเหมือนกับเป็น สามสี่ แบบได้เลยนะคะมาม๊าอยากจะมีการแนะนำให้อย่างมาม๊าทำเสื้อผ้ายี่ห้อมิกิโกะเวโรนิก้าแล้วก็อามิล่าแล้วก็อาดิยานะคะแต่ละแบรนด์ของเราเนี่ยเราก็มีความแตกต่างกันคือตอนนี้มาม๊าอายุเจ็ดสิบแต่คนที่วัยสี่สิบใส่ของมาม๊าแล้วเนี่ยก็จะเหมือนสามสิบใส่แล้วเนี่ยทำให้เคยใส่แล้วคุ้มค่าใส่ได้หลายโอกาส ไม่ว่าจะไปทำงาน ไม่ว่าจะออกงาน ไม่ว่าจะไปทำบุญ ไม่ว่าจะไปทานข้าวกับทางครอบครัวหรือกับเพื่อนๆ เหมาะสมทุกแบบถ้าเผื่อเลือกเสื้อผ้าของมิกิโกะนะคะ ไม่ว่าจะเนื้อผ้าก็ดีแบบก็ดีอยู่ได้ยืนยาวค่ะอยู่อย่างอมตะใช้ได้คงทนแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาม๊านะคะจะเปิดกุให้ดูนะคะว่ามีเสื้อผ้ายังไงแบบไหน แล้วก็ใส่เป็นประจำวันได้ทุกวันเลยนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ นี่ก็คือกุเสื้อผ้าของมาม๊าที่ใส่ประจำวันชุดแรกเนี่ยนะคะ ถ้าวันไหนเนี่ยอยู่บ้านสบายๆนะคะ อยากจะใส่อยู่บ้านแล้วก็ทำงาน ไปในตัวนิดๆหน่อยๆนะก็จะใส่ชุดอย่างนี้นะคะใส่สบายเผื่อเวลาลูกๆชวนมาทานข้าวออกพร้อมที่จะออกจากนอกบ้านได้เลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะคะเราก็จะมีสำหรับแยกใส่ก็ได้จะใส่เป็นชุดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเผื่อเวลาไปทำงานเนี่ยนะคะมาม๊าก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลายนะคะมีผ้าลายนะคะสามารถไปแมทกับกระโปรงก็ได้กางเกงก็ได้นะคะกางเกงเนี่ยเราก็จะมีหลากหลายขายาวขาสั้นขาคุ้ยนะคะหรือว่าโคลอตอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะอยู่ที่เราเนี่ยกล้าใส่แล้วก็ matching ได้เนี่ยเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยนะคะก็สามารถใส่ได้หลากหลายใส่ได้หลายโอกาสในเสื้อเนี่ยพอเราใส่ขึ้นมาสมมติเราจะไปต่างจังหวัดเนี่ยเราใส่กางเกงยีนนะคะสอดเข้าไปวัยรุ่นเลยค่ะพอไปถึงทะเลนะคะถ้าเป็นขาสั้นก็จะเป็นอีกวัยหนึ่งเลยนะคะเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยสามารถใส่ได้หลากหลายคุ้มค่ามากนะคะ สินค้าทุกชิ้นของเราเนี่ยนะคะเราทำขึ้นมาเนี่ยเนี่ยใส่เข้ามาแล้วกุยกายดูแบบเรียบนะคะแต่หรูนะคะใส่สร้อยแค่เส้นเดียวนะคะท่อนล่างอยู่ที่เราจะใส่เราสามารถออกงานได้เลยค่ะสามารถใส่กับผ้าไหมไทยยังได้เลยนะคะเราสอดหรือว่าเราจะใส่เข็มขัดแล้วก็เหมือนกับเป็นชุดไทยที่สบายๆนะคะแล้วก็นำสมัยด้วยนะคะอย่างบางทีเนี่ยเราใส่เงี้ยมันไหนร้อนๆเราใส่เงี้ยจะรู้สึกสบายเลยใส่กับกางเกงสีขาวแล้วใส่กางเกงสีส้มนะคะแล้วใส่กางเกงสีเขียวได้เลยนะคะอย่างกรณีสมมติว่าท่านอยากจะใส่แบบแปลกๆเนี่ยใส่กับสีเขียวเลยนะคะเนี่ยค่ะออกมานี่ท่านจะทันสมัยมากเลยจะใส่สอดก็ได้ปล่อยก็ได้นะคะตอนเย็นเนี่ยจะไปงานนะคะเกิดมี meeting กับเพื่อนๆนะคุณใส่เนี่ยใส่สร้อยมุกแค่เส้นเดียวนะคะแต่กับสเกิร์ตสั้นๆหรือว่าจะใส่เป็นกางเกงขาบานๆก็คล้ายๆกับเป็นลำลองราตรีเลยนะคะเราได้ได้ทุกโอกาสนะคะคือเสื้อทุกชิ้นในนี้เนี่ยเป็นแบบ basic ทั้งหมดแต่จะใส่ให้หรูแค่ไหนก็ได้จะใส่ให้ดู โก้ยังไงก็ยังได้นะคะอย่างตัวนี้ใส่ขึ้นมาปุ๊บจะดูเราผอมทันทีเลยนะคะหุ่นดีนะคะ smart สมมติว่าเราอยากจะใส่กางเกงให้ดูขึ้นมาแล้วดูสวยเนี่ยเราใส่กางเกงสีชมพูนะคะพอใส่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเป็นสาวอีก look หนึ่งนะคะสามารถทำแมงเราจะใส่สอดก็ได้ใส่ปล่อยก็ได้ในขณะเดียวกันเสื้อตัวนี้เนี่ยถ้าเราจะใส่ให้ดูภูมิฐานนะคะเราก็แต่งเป็นภูมิฐานใส่สเกิร์ตเราสอดเนี่ยเราสามารถไปเซ็นสัญญาร้อยล้านพันล้านได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยวันนี้เราอยากจะแบบไปทานข้าวกับครอบครัวหรือไปกับสามีย้อนอดีตเราก็ใส่กางเกงยีนนะหรือใส่กางเกงขาสั้นใส่ได้หลายหลักสีเลยในเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ได้กับท่อนล่างแค่สีเดียวชมพูเขียวฟ้าม่วงอะไรใส่ได้หมดนะคะอยู่ที่เราใจกล้าไม่กล้าแต่ถ้าเรากล้าใส่ขึ้นมาเราสวยแน่นอนเลยค่ะเสื้อผ้ามิกิโกะทุกตัวเนี่ยนะ มีความอ่อนหวานเนื้อผ้าดีเพราะวัตถุดิบทุกๆชิ้นของเราเนี่ยนะคะมาจากต่างประเทศแล้วใส่แล้วเนี่ยลายทุกลายไม่ซ้ำกับใครเนื้อผ้าใส่เย็นสบายเหมาะกับเมืองไทยแล้วแบบของเราเนี่ยนะน่าพิศวงมากเลยไม่เคยซ้ำกันเลยนะคะคือเรามองดูเอ๊ะคล้ายๆกันแต่ใส่ขึ้นมาไม่เหมือนกันแขนทุกตัวเนี่ยนะเราจะมีแบบเฉพาะปกเอยสาบเอยเราก็จะมีแบบเฉพาะของเรานะคะเราหยิบเสื้ออย่างเรียบที่สุดนะคะเสื้อตัวเนี้ยเรียบไม่มีอะไรมองดูเรียบนะคะแต่คุณใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณใส่เงี้ยขึ้นมานะคะเชื่อไหมว่า มองดูเหมือนไม่กล้าใส่แต่พอคุณใส่เข้ามาคุณใส่สร้อยเส้นหนึ่งแล้วคุณก็ไปงานได้เลยอ่ะคือจะดูสวยขึ้นแต่ถ้าเราไปใส่สีให้มันแมทกันเกินไปที่ว่าเราอยากจะเรียบร้อยจะเป็นคุณย่าคุณยายไปกับหลานแล้วก็ต้องแต่งเรียบๆแต่ไปกับเพื่อนนะคะหรือไปกับสามีเราแต่งให้เปรี้ยวหน่อยแล้วก็ใส่แบบนี้ได้เพราะว่าเสื้อผ้าของเราเนี่ยมิกิโกะถ้าคุณซื้อไปหนึ่งตัวเนี่ยคุณจะคุ้มค่าใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ของมาม่าเนี่ยนะทำมาสี่สิบปีแล้วนะจริงๆแล้วเวลาอยู่กับเพื่อนฝูงก็ไม่เคยจะบอกว่ามาม่าเนี่ยใส่เสื้อผ้ามิกิโกะมาตลอดเวลาไปงานเนี่ยเพื่อนๆก็จะถามว่าทำไมเสื้อสวยอ่ะวันนี้สวยจังใส่เสื้อยี่ห้ออะไรบอกของเราแต่ก็ไม่เคยบอกมิกิโกะนะคะแต่วันนี้เราอยากจะเปิดเผยว่ามิกิโกะเนี่ยค่ะคือตัวมาม่ามาม่าคือมิกิโกะนะคะถ้าคุณใส่มิกิโกะเมื่อไหร่คุณจะมั่นใจในทันทีเลยค่ะวันนี้เนี่ยนะคะอยากจะนำเสนอนะคะอยากอยากจะใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะหรือว่าท่านคุณคุณดูว่าเสื้อผ้าทุกตัวเนี่ยใส่เข้ามาแล้วสวยยังไงเดี๋ยวมาม่าจะหยิบมาลองใส่ให้ดูสักชุดหนึ่งเดี๋ยวจะลองสุดเอาชุดธรรมดาที่สุดเลยนะคะที่ว่าชุดที่ใส่อยู่กับบ้าน แล้วสามารถออกไปนอกบ้านไปทานข้าวกับสามีกับเพื่อนกับครอบครัวได้นะคะเดี๋ยวจะใส่มาให้ให้ให้คุณดูเลยค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่เวลามาม่าอยู่กับบ้านเนี่ยนะคะจะใส่ชุดธรรมดาเงี้ยอยู่กับบ้านแต่สะดวกสบายนะคะคือพร้อมที่จะออกไปข้างนอกเลยนะคะอย่างลูกๆบางทีจะไปทานข้าวอ่ะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยใส่สบายนะคะแล้วก็สามารถออกนอกบ้านได้นะคะแล้วก็บุคลิกก็จะดีด้วยนะคะเสื้อตัวนี้สามารถดึงออกมาข้างนอกนี่ก็ได้นะคะเวลาเราบางทีเราทำงานอยู่ที่บ้านนะคะเราก็ใส่ชุดธรรมดาสวยๆนะคะมาม่าจะลองชุดอีกชุดหนึ่งให้ดูนะคะคือที่มาม่าแนะนำตั้งแต่แรกว่าเสื้อทุกตัวเราใส่กับกางเกงที่เรามีอยู่ในตู้ได้ทุกตัวนะคะแล้วมาม่าหยิบเสื้อตัวนี้นะคะมาม่าก็หยิบกางเกงตัวนี้คือไม่ต้องมานั่งเลือกเลยนะคะก็สามารถใส่เข้ามาแล้วสวยนะคะเดี๋ยวมาม่าจะใส่มาให้ดูค่ะ ปกติเวลามาม่าไปออฟฟิศนี่มาม่าก็จะใส่ชุดธรรมดาเงี้ยง่ายๆสบายๆเนี่ยนะคะแต่ดูสวยนะคะดูสดใสค่ะไม่ว่าคนที่มาติดต่องานกับเราก็จะรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วสดชื่นระหว่างที่เราอยู่กับพนักงานเนี่ยนะคะพนักงานก็จะรู้สึกว่าเออสดชื่นไม่เครียดนะคะตัวเราเองก็สบายเพราะว่าผ้าเนี่ยใส่สบายในขณะเดียวกันพอตกเย็นเนี่ยนะคะเกิดมีนัด meeting กับเพื่อนหรือว่าเออสามีจะพาไปทานข้าวข้างนอกนะคะหรือลูกๆจะพาไปชุดนี้ไปได้เลยนะคะเพียงแค่เอาสร้อยเนี่ยนะคะออกมาใส่สร้อยเรียบๆเส้นเดียวนี่นะพร้อมที่เราจะออกงานได้เลยค่ะเนี่ยค่ะนะคะแล้วเราก็ถือกระเป๋าสบายหนึ่งนะคะสามารถที่จะออกงานได้เลยเนี่ยนะคะ ไปงานได้เลยนะคะ คือในเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยใส่ได้ทั้งกลางวันและตอนเย็นนะคะ เพราะว่าในช่วงแขนหรือช่วงตัวช่วงเสื้อผ้าเราเนี่ยใส่แล้วทำให้เราดูรูปร่างสวย มาม่าเป็นคนตัวกลม แต่ถ้าใส่เสื้อของมิกิโกะแล้วจะดูมีทรวดทรงองค์เอวสวยค่ะ สุดท้ายนี้มาม่าขอฝากช่อง Mama Mikiko นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เอ่อ อี พี หน้าจะมีอะไรต่อไปนะ จะนำของดีๆที่ท่านนึกไม่ถึงมาให้ชมอีกนะคะ โปรดติดตามค่ะ